สวัสดีค่ะ Mother's Kitchen ของเราวันนี้นะคะ พบกับเมนูแตงไทยน้ำกะทิค่ะ แตงไทยของเราวันนี้นะคะ จะเป็นแตงไทยที่ปลูกเองเลยค่ะ ออร์แกนิกล้วนๆ ขั้นตอนแรกก็นำแตงไทยของเราไปล้างน้ำก่อนนะคะ แล้วก็มาหั่นแบ่งซี่ค่ะ แล้วก็คว้านเมล็ดออกค่ะ แล้วก็หั่นเป็นชิ้นนะคะ ปอกเปลือกเลยค่ะ แล้วก็หั่นเป็นชิ้นพอดีคำนะคะ หั่นเสร็จแล้วนะคะ หน้าตาก็จะประมาณนี้เลยค่ะ น่าทานไหมคะทุกคน มาดูวัตถุดิบของเราเลยค่ะ จะมีแตงไทยนะคะ น้ำกะทิค่ะ น้ำตาลปี๊บ และก็เกลือนะคะ ต่อมาค่ะ เรามาตั้งหม้อกันก่อนเลยค่ะ ขั้นตอนนี้ยังไม่เปิดเตาแก๊สนะคะทุกคน ใส่น้ำกะทิลงไปค่ะ แล้วก็น้ำตาลปี๊บค่ะ ไม่ได้มีสัดส่วนตามต้องการนะคะ กับปริมาณตามที่ทุกคนชอบเลยค่ะ ต่อมานะคะก็จะใส่เกลือค่ะ เกลือของเราใส่ไม่ต้องเยอะนะคะ เดี๋ยวเค็ม แล้วก็ขั้นตอนนี้เปิดเตาแก๊สไฟอ่อนที่สุดเลยนะคะ แล้วก็เคี่ยวทุกอย่างให้ละลายเลยค่ะ เคี่ยวไปจนกว่าน้ำกะทิของเราออกเป็นสีน้ำตาลอ่อนนะคะ ขั้นตอนนี้ใครมีใบเตยหอมนะคะ ก็สามารถใส่ได้เหมือนกันค่ะ แต่ว่า Mother's Kitchen ของเราไม่มีนะคะวันนี้ แต่ว่าไม่เป็นไรค่ะ อร่อยเหมือนกันนะคะ เมื่อเคี่ยวเสร็จนะคะ เราก็ชิมรสดูค่ะ แล้วก็ตั้งพักให้หายร้อนเลยนะคะ ต่อมาค่ะ เรามาจัดจานกันนะคะ ก็ตักแตงไทยใส่ถ้วยภาชนะสวยงามเลยค่ะ แล้วก็ตักน้ำกะทิของเราค่ะ ต่อลงไปได้เลย แล้วก็เพิ่มความอร่อยอีกขั้นด้วยน้ำแข็งนะคะ เสร็จแล้วค่ะทุกคน เมนูแตงไทยน้ำกะทินะคะ น่าทานไหม